เจ้าของร้านอยู่ไหน
เออฉันนี่แหละค่ะเจ้าของร้านรับอะไรดีคะสุดหล่อ
นี่ ทำไมโทรไปไม่รับค่าเช่าเมื่อไหร่จะจ่ายฮะติดมาหลายเดือนแล้วเนี่ยต้องให้มาหาถึงที่หรือไงวะ
เออ
ฮะไหนเงิน
ฉันไม่ใช่เจ้าของร้านค่ะ
อ้าว
ฉันเป็นแค่ลูกจ้างอะค่ะ
โกหกเหรอ
ฉันเองค่ะ เจ้าของร้านที่นี่
คุณพี่คะ คุณมี่ช่วยด้วยค่ะ
คุณเองเหรอเจ้าของร้านอะ ไหนเงินผมไหนค่าเช่าอะ
ฉันจ่ายไปแล้วนะคะ
จ่ายอะไร นี่ติดมา3 งวดเลยนะถ้าจ่ายไปแล้วเนี่ยผมจะมาทวงถึงที่เหรอ
แต่ว่าฉันจ่ายไปแล้วจริงๆนะคะ ฉันจ่ายกับคุณผู้หญิงอะค่ะ เขามาเก็บกับฉันไป
ผู้หญิง ผู้หญิงไหนวะ อ๋อ รู้แล้ว ที่เนี่ยเจ้าของมีผมคนเดียวไอคนนั้นเนี่ยมันเป็นคนเช่าเก่าสงสัยจะโดนหลอกก็ดิ เอางี้แล้วกันนะถ้าวันนี้ไม่จ่ายเนี่ย เชิญเก็บข้าวของแล้วออกไปซะโอ๊ยไม่ดีกว่าออกไปแต่ตัว
แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลยนะคะ ฉันจ่ายไปหมดแล้ว อีกอย่างร้านก็ขายไม่ค่อยดีด้วยค่ะ
มองไม่เห็นหรอวะ อ๋อโอเคโอเค หรือว่า ผมยังให้โอกาสคนอยู่บ้างอ่ะ งั้นเอางี้แล้วกันนะ สิ้นเดือนจะมาใหม่ แล้วจ่ายที่ผมคนเดียว บอกเขาด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
โหคนอะไรเนี่ยหน้าตาดีแต่ดุจังเลยอะค่ะคุณมี่ คุณมี่ คุณมี่คะมันมาอีกแล้วค่ะคุณมี่ คุณมี่ลุยเลยค่ะ
นี่ ผมเป็นเจ้าของที่จำได้ไหมวันนี้กะเพรากุ้งพิเศษจานหนึ่ง
ขอโทษด้วยนะคะคุณเจ้าของที่ พอดีว่ากะเพรากุ้งหมดแล้วค่ะ
หมด ข้าวผัดหมูก็ได้ อะง่ายๆ
ข้าวผัดหมูก็หมดเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย นี่ก่อนนะ นี่มันยังหัววันอยู่เลย ของจะหมดได้ไงเนี่ย
พอดีว่าฉันต้นทุนน้อยอะค่ะ ก็เลยซื้อวัตถุดิบมาน้อย ของก็เลยหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
นี่ถามจริง โกหกผมปะเนี่ย
ฉันจะโกหกคุณทำไมล่ะคะ ฉันพูดความจริงค่ะ
นี่กะจะเอาคืนผมใช่ไหมเรื่องเมื่อวันก่อนอะ
ไม่ใช่นะคะ ของฉันหมดจริงๆค่ะ
โอ้ยโอเค เอางี้แล้วกันเดี๋ยววันหลังมากินแล้วก็ช่วยเตรียมของไว้ด้วยแล้วกันนะ รู้เรื่องไหมเนี่ย
ค่ะ
บอกเขาด้วย
ค่ะ คุณมี่คะทำไมคุณมี่ไปบอกเขาอย่างนั้นล่ะคะว่าของหมดแล้วอ่ะทั้งๆที่เราขายได้ไม่กี่จานเองนะคะ
ช่างมันเถอะ ฉันไม่อยากขายให้เขาน่ะ
เอาเจ้าของร้าน เอาข้าวผัดกุ้งพิเศษจานหนึ่ง
รอสักครู่นะคะ คุณเจ้าของที่คะ เรื่องค่าเช่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พอดีว่าฉันกำลังรวบรวมเงินให้คุณอยู่ค่ะ
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องคิดมากหรอกผมมากินข้าวไม่มาทวงเงิน รีบไปทำได้แล้ว
ค่ะ
น้องเอาน้ำแพ็คนึงครับ
ได้ค่ะ
เอ้ยคุณต้อง ร้านอยู่ไหนอะ
อยู่หลังร้านค่ะ
เจ๊เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้เขาเจ๊รอแป๊บนะ
อ่ะน้องสาวคิดเงินด้วยข้าวผัดกุ้งเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด80 บาทค่ะ
80อ่ะพี่ให้100เลย
ขอบคุณนะคะ
มือน้องเนี่ย นุ่มนะไปอยู่กับพี่ดีกว่า
ปล่อยนะคะ
อย่าเล่นตัวนักหน่อยเลยเนี่ยหน้าตาอย่างพี่เนี่ยมาเอาน้องก็บุญง่ายแล้วบอกให้ไปอยู่กับพี่
ปล่อยนะคะ
ไปอยู่กับพี่
เฮ้ย นี่เขาบอกให้ปล่อยก็ปล่อยไง เจ๊เอาไปเลยไม่คิดตังค์
แล้วมึงเป็นใครวะเป็นแฟนเขาเหรอมายุ่งเรื่องเนี้ย
ว่ามึงนะ ออกจากร้านไปเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ หน้าตามึงคุ้นๆว่ะ อ๋อนึกออกแล้ว ลูกน้องเฮียชัย นี่มึงรู้บ้างปะ ร้านเฮียชัยเนี่ย เขาเช่าที่กูอยู่ ถ้าเกิดว่ากูไปบอกเฮียชัยว่าลูกน้องของเขาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมึงเนี่ย โดนไล่ออกแน่ เอาไง หืม
คุณคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ
เอ้ยไม่เป็นไรคุณเรื่องเล็กน้อย ยังไงคุณก็ระวังตัวหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ ลูกน้องคุณไปไหนเนี่ย
อ๋อ มิ้นเขาไปซื้อผักที่ตลาดอะค่ะ เดี๋ยวก็คงมา
อ๋อแบบนี้นี่เอง คุณ ถามไปดิ นี่ มองไม่เห็นจะเกิดอะไรปะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันเพิ่งจะมองไม่เห็นมาไม่นานนี้เอง พอดีว่าฉันเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ ก็เลยทำให้ฉันมองไม่เห็น
แล้วนี่ไม่คิดจะรักษาบ้างเหรอ
ฉันก็อยากจะรักษานะคะ แต่ฉันมีเงินไม่พอ เงินก้อนสุดท้ายของฉัน ฉันก็เอามาทำร้านที่นี่แหละค่ะ เราก็เพิ่งโดนคนเช่าคนเก่าโกงไปด้วย ทำให้ฉันไม่มีเงินเลยค่ะ
คุณคง ลำบากน่าดูเลยเนาะ
ไม่หรอกค่ะ ฉันก็ยังมีสองมือสองเท้าที่ยังพอทำงานหาเงินได้ ว่าแต่คุณเอง ก็ดูเป็นคนดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนที่คุณมาครั้งแรก ฉันคิดว่าคุณเป็นคนดุๆซะอีก อ่ะ แล้วก็อีกเรื่องนะคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลย ที่ครั้งที่แล้วมาทานอาหารแล้วก็วางเงินไว้ให้ฉัน แต่ความจริงแล้วคุณไม่ต้องวางเงินให้ฉันเยอะขนาดนั้นก็ได้นะคะ
คุณมี่ คุณมี่คะ คุณมี่ คุณมี่ คุณเจ้าของที่คนเมื่อกี้ค่ะ เขาทิ้งเงินไว้ให้เราตั้ง500 บาทนะคะคุณมี่ นี่ค่ะ
โอ้ย ก็อาหารมันอร่อยนี่คุณก็ให้เยอะด้วยสมราคาติปนิดหน่อยน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้น วันนี้ ผมไม่ค่อยหิวแล้วเดี๋ยววันหลังมากินใหม่ ไปก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
คุณมี่คะ วันนี้ร้านเราไม่มีคนเลยอะถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันเนี่ย เราจะมีปัญญาไปจ่ายค่าเช่าเขาเหรอคะ
ร้านเงียบแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะมีเงินรักษาตาแล้วเนี่ย ฮัลโหลครับคุณเปิ้ลพอดีผมมีเรื่องจะรบกวนหน่อยนะครับ คุณเปิ้ลช่วยโปรโมทร้านร่มโพล่มไทรให้หน่อยสิครับ อ๋อเป็นร้านอาหารนะครับลงเพจ bangrak อะครับ ครับผมยังไงรบกวนด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
สั่งข้าวหน่อยครับ
เออค่ะค่ะค่ะคุณลูกค้า
เอากะเพราหมูสับที่หนึ่งครับ
อ๋อได้ค่ะกะเพราหมูสับนะคะค่ะ
ครับผม
เออเดี๋ยวเก็บตังค์แล้วนะ
อ๋อได้ค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
น้องของพี่ได้หรือยัง
อ๋อแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณมี่คะคิดเงินค่ะ
ของลูกค้า100 บาทพอดีค่ะ
อ่ะนี่ครับ นี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณมี่คะทำไมวันนี้ลูกค้าที่ร้านเรามันเยอะแปลกๆล่ะคะฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยค่ะ
อย่าเพิ่งสงสัยเลยตอนนี้เลยรีบไปทำกับข้าวให้ลูกค้าก่อน
ได้ค่ะ
ไงคุณ วันนี้ลูกค้าเยอะเชียวนะ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะสนุกดีต่างหากแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีเวลาว่างคุยกับคุณหรอกนะคะพอดีว่าฉันต้องเอาเมนูไปให้ลูกค้าแล้วก็ต้องไปช่วยมิ้นทำในครัวค่ะ
เฮ้ยคุณ ผมไม่ได้มาทานข้าว ผมมาช่วยคุณต่างหาก
ขอบคุณมากนะคะ
เอาค่อยๆเดินนะคุณ ผมมานะครับ โทษทีนะครับคุณลูกค้า รออาหารนานนิดนึงนะครับ
ขอบคุณค่ะครั้งหน้ามาทานใหม่นะคะ
โอ้โห คุณ เป็นไงเหนื่อยไหม เอานี่ น้ำดื่มก่อน แต่พูดถึงก็ สนุกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะพอดีมีธุระเดี๋ยววันหลังมาช่วยใหม่
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่มาช่วยงานที่ร้านอ่ะ แถมยังจะเรื่องที่คุณช่วยโปรโมทร้านฉันอีก
ฮะ นี่ คุณรู้ได้ยังไงเนี่ยผมยังไม่ทันบอกเลยนะ
ลูกค้าที่เขามาทานที่นี่เขาบอกฉันนะคะว่าตามมาจากที่คุณโพสต์ ยังไงก็ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คุณช่วยฉันทุกอย่างเลยจริงๆ
คุณ เรื่องเล็กน้อยนะ ถ้ายังไงผม ไปก่อนนะสู้ๆนะคุณ
ค่ะ
มันต้องเป็นแบบนั้น ก็เลยพิมพ์ส่งไป ว่าฉันรักเธอ จากคนที่ไม่สำคัญไม่ตอบกลับคงจะไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมินนี่ใช่ไหมคะ พอดีว่าโทรจากโรงพยาบาล bangrak นะคะ ตอนนี้มีคิวผ่าใส่กระจกตาแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าคุณมี่พร้อมที่จะเข้ามาเลยไหมคะ
อ๋อ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เหรอคะ
400,000 บาทค่ะ
โห400,000 บาทเลยเหรอคะ เอองั้นฉันอาจจะต้องขอเลื่อนคิวไปก่อนนะคะ
ถ้าเกิดเลื่อนออกไปครั้งนี้ทางเราไม่รับปากนะคะว่าจะมีคิวอีกเมื่อไหร่ ถ้ายังไงเนี่ยคุณมี่ช่วยตัดสินใจอีกทีหนึ่งแล้วติดต่อกลับมาก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เฮียครับผมมีเรื่องจะรบกวนหน่อยนะครับ
ว่ามาสิ
นี่ครับเฮีย นี่คือโฉนดที่ดินนะครับ ผมอยากเอามาจำนองกับเฮียไว้นะครับ ผมสัญญานะครับว่าระหว่างนี้ เดี๋ยวผมจะรีบหาเงินมาไถ่คืนนะครับ
ได้สิ เรื่องแค่นี้เองอะ
ขอบคุณครับเฮีย แล้วก็ ผมมีอีกเรื่องเลยครับที่อยากให้เฮียช่วย
เรื่องอะไรล่ะ
คือระหว่างนี้ครับ เฮียอย่าเพิ่งไล่แม่ค้าที่เขามองไม่เห็นออกก่อนนะครับ
เรื่องแค่นี้เองเฮียก็นึกว่าเรื่องอะไร
ขอบคุณนะครับเฮีย คือผมสงสารเธอนะครับ มองไม่เห็นแล้วก็ยังต้องทำงานหาเงินอีก
อืมเฮียเข้าใจแล้วแหละ เองไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเฮียเนี่ย จะดูแลเธอเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮียขอตัวก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปหยิบเงินให้
ครับเฮีย
นี่ซัน พี่ถามแกจริงๆเถอะ แกคิดดีแล้วใช่ไหมที่เอาที่ดินที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้อะมาจำนอง แล้วก็เอาเงินไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นน่ะ พี่ว่ามันไม่คุ้มค่ากันเลยนะ
พี่ฝ้าย บนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรคุ้มค่าหรอก ถ้าเราไม่ได้หวังผลตอบแทนนะ และอย่างนะ ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาด้วย ผมก็แค่อยากให้เขาเนี่ยกลับมามองเห็นเหมือนคนปกติทั่วไป
แล้วชีวิตแกหลังจากนี้ล่ะ เงินก็ไม่มี ที่ดินพ่อแม่ก็เอามาจำนองจนหมด แล้วแกคิดว่าผู้หญิงที่ไหนเขาจะเอาแก
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ผมยังมีมือ ตาผมยังมองเห็นนะเดี๋ยวผมสร้างขึ้นใหม่ก็ได้ แต่ ความรักของผมทั้งหมดนะ อยู่ที่เขาหมดแล้วอะ
งั้นก็แล้วแต่แกแล้วกัน ถ้าแกคิดว่าแกคิดดีแล้วอะ
ผมคิดดีแล้วพี่ผมเชื่อนะว่าผมอะ มองคนไม่ผิดหรอก เป็นไงคุณเหนื่อยไหม
ไม่ค่ะ มิ้นข้าวผัดกุ้งพิเศษจานหนึ่งให้คุณเจ้าของที่
คุณ ผม ไม่ ได้มาทานข้าวอ่ะ
เออ หรือคุณจะมาเก็บค่าเช่าเหรอคะแต่นี่ยังไม่สิ้นเดือนเลยนะคะ
ไม่ใช่คุณ คือ ผมมีเรื่องอยากจะมาบอกคุณนะ
เรื่องจะบอกอะไรเหรอคะ
คือว่า ผมอยากมาลาคุณน่ะ
ลาไปไหนคะ
คือว่าผมจะไปอยู่ที่อื่นน่ะแล้วก็ ยังไม่รู้เลยว่า จะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
คุณไม่อยู่เนี่ยฉันคงเหงาแย่เลย
เออ ผมมีของจะให้คุณด้วยนะ อ่ะ นี่
คุณเอาเงินมาให้ฉันทำไมอะคะฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
คุณรับไว้เถอะ ผมตั้งใจจะให้คุณเนี่ย คุณเอาเงินนี้นะ ไปรักษาดวงตาของคุณ แล้วหวังว่าครั้งหน้าเนี่ย ผมมาหาคุณเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะได้มองเห็นผมไง นะเก็บไว้ ส่วนเรื่องค่าเช่าเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลหรอกนะ ที่ตรงเนี้ย ผมยกให้คุณเลย คุณเอาไว้ขายของนะ คุณ ผมต้องไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยค่ะ
คือผมชื่อ เอางี้ดีกว่าคุณ รอบหน้าเจอกันเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยบอกแล้วกันเอาไว้คุณเนี่ยมองเห็นก่อน นะ
โชคดีนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
คุณก็ โชคดีเหมือนกันนะ เรียบร้อย ส่งรายงานหัวหน้าก่อนแล้วกัน
ซันพี่มีเรื่องจะบอก
เอ้าพี่ฝ้ายมีเรื่องอะไรพี่
เมื่อกี้พี่ไปกินข้าวร้านผู้หญิงคนนั้นมาแล้วพี่รู้มาว่าเขากำลังจะย้ายออกไปแล้วนะ
อ้าวแล้วเขาจะย้ายไปไหนอะพี่
พี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่กล้าถามเขาแต่พี่ว่าแกรีบไปหาเขาเถอะ
ไม่ดีกว่า
อ้าวทำไมล่ะนี่แกไม่รักแล้วก็ไม่คิดถึงเขาแล้วเหรอ
เอาจริงๆอะพี่ ผมโคตรคิดถึงเขาแล้วก็รักเขาเลยอะ แต่พี่ดูสภาพผมตอนนี้ดิ ผมเป็นได้แค่ยามผมไม่กล้าไปสู้หน้าเขาหรอก
ทำไมแกคิดอย่างนั้นล่ะซัน แกจำไม่ได้เหรอแกเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนช่วยเขานะเว้ย
ผมน่ะอยากช่วยเขาเฉยๆพี่ผมไม่ได้หวังอะไรจากเขาเลย
โอ๊ยพ่อพระเอกของพี่แกเลิกเป็นพระเอกได้แล้วนี่มันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของแกแล้วนะถ้าแกไม่ไปอ่ะแกอาจจะเสียใจไปตลอดเลยก็ได้นะเว้ยซัน ฟังพี่นะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการผู้ชายที่รวยหรือว่ามีเงินทองอะไรมากมายหรอก เขาอาจจะแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่รักเป็นความสบายใจของเขาซื่อสัตย์แล้วเขาอยู่ด้วยแล้วเขาก็สบายใจอ่ะ แล้วพี่ก็เชื่อนะเว้ย ว่าคนคนนั้นน่ะมันมีอยู่ในตัวแกทั้งหมดซัน ยังไงแกก็คิดเองก็แล้วกันพี่มาบอกแกแค่นี้แหละไปทำงานก่อนนะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอา ข้าวผัดกุ้งพิเศษจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับ
มี่ ออกมาทำไม เราเพิ่งทำตามมาใหม่ๆเนี่ยไปพักไป เดี๋ยวเฮียเนี่ยให้มิ้นทำแทนเอง รีบตามมาล่ะ
เมื่อสักครู่เหมือนฉันได้ยินคุณเรียกชื่อฉันนะคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมไม่เอาแล้วครับข้าวยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
ทำไมเสียงคุ้นจัง คุณเจ้าของที่ ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน คุณเจ้าของที่
ขอโทษนะครับ ผมว่าคุณน่าจะจำผิดคน
ฉันจำไม่ผิดหรอกค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นฉันยังมองไม่เห็น แต่ฉันก็ยังจำเสียงคุณได้ ยังจำความรู้สึกเวลาเราอยู่ใกล้กันได้นะคะ ฉันไม่เคยลืมคุณเลย คุณกลับมาหาฉันแล้วใช่ไหมคะ
นี่ คุณเลิกเพ้อเจ้อสักทีได้ไหม ผมจะกลับมาทำไมอ่ะ คุณดูสภาพผมตอนนี้ดิ ผมก็แค่ ยำกระจอกกระจอก งานดีๆผมก็ไม่มีทำ ผมไม่มีเงินให้คุณหรอกนะ คุณเห็นปะ คุณกับผมเนี่ย ไม่มีอะไรเทียบกันได้เลย
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ ฉันไม่เคยสนใจเลย ว่าคุณเป็นใคร หรือว่าตอนนี้คุณกำลังทำงานอะไรอยู่ คุณรู้ไหมคะ ตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมา ฉันรอวันนี้ วันที่คุณกลับมาหาฉัน แล้วมาบอกชื่อฉันว่าคุณชื่ออะไร
ได้ คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าผมชื่ออะไร ผมชื่อซันนะ แต่ไม่ใช่ซันคนเดิมที่คุณรู้จักหรอก ผมว่านะ คุณไม่ต้องมาคุยกับผมหรอก เพราะอีกอย่างคุณก็มีเฮียแชมป์อยู่แล้วอะ
ไม่ค่ะ ฉันรักคุณ แล้วอีกอย่างฉันกับเฮียแชมป์อะเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ คุณเองไม่ใช่เหรอคะ ที่เป็นคนบอกเฮียแชมป์ว่าให้เขาคอยดูแลฉันในตอนที่คุณไม่อยู่อะ
รักแล้วยังไงอะฮะ ผมว่านะคุณอย่ามาเสียเวลากับผมเลย ผมมันไม่มีอะไรเลยอะ ผมอยากให้คุณเนี่ยได้เจอสิ่งดีๆ ได้อยู่กับผู้ชายดีๆอะ
ซันคะ คุณก็รู้นี่ว่าเมื่อก่อนฉันก็ไม่มีอะไรเลย แถมตาฉันยังมองไม่เห็นอีก แต่คุณก็ยังรักฉันไม่ใช่เหรอคะ
นี่พอสักทีอะ ผมว่านะ คุณเลิกยุ่งกับผมสักทีอะ
ซันคะ คุณไม่ได้มีแค่ตัวนะคะ คุณยังมีเงินอยู่อีก
คุณ หมายความว่ายังไงอะ
ก็เงินที่คุณเคยให้ฉันไงคะ ฉันไม่เคยใช้มันเลยแม้แต่บาทเดียว ฉันยังเก็บไว้ให้คุณนะคะ แล้วแบบนี้ เราเท่าเทียมกันแล้วอะ เรารักกันได้หรือยังคะ
เคยคุยด้วยกันทุกวัน เคยพิมพ์ข้อความหากัน
ผมรักคุณนะ
จนใครต่อใครก็คิดว่าเราคงเป็นแฟนกัน
ฉันก็รักคุณค่ะ
ไอ้ฉันก็เลยคิดไกลว่ามันต้องเป็นแบบนั้น ก็เลยพิมพ์ส่งไปว่าฉันรักเธอ ถ้าคนที่ไม่สำคัญไม่ตอบกลับคงจะไม่หมาย